สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชัยยันต์เจริญโชคทวีขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ โดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติโดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสอง เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศและเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้แก่ท่านผู้ชมนะครับ ในวันนี้นะครับ วิกฤตการแพร่ระบาดของโรค Covid19 ครับก็ยังดำเนินการอยู่นะครับทางรายการก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับร่วมฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะครับ แน่นอนครับ วันนี้เองนะครับผลกระทบเกิดขึ้นต่างๆมากมายนะครับจากการแพร่ระบาดของวิกฤต Covid19 นี้นะครับ สิ่งหนึ่งเองนะครับซึ่งประชาชนคนไทยถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับที่มีทรงปรีชาสามารถนะครับวันนี้นะครับพวกเราก็ได้รับพระราชทานนะครับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตรนะครับที่ท่านทรงพระราชทานไว้ให้พวกเรานะครับซึ่งวันนี้นะครับรายการคิดเพื่อชาติของเรานะครับก็ได้รับเกียรติจากคุณดนุชา สินธวานนท์นะครับท่านเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับซึ่งจะมาพูดคุยกับเรานะครับในหัวข้อร่วมฝ่าวิกฤต Covid19 ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ขออนุญาตนะครับพี่ดนุชาครับก็ขอเรียกเรียกว่าท่านเลขาดีกว่านะครับเพราะพวกเราก็คุ้นเคยกันตลอดนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับ ถือว่าคนไทยเราโชคดีมากนะครับ
ครับ
นับว่าเป็นเป็นประชาชนที่โชคดีที่สุดในโลกก็ยังว่าได้นะครับเพราะพวกเรามีพระมหากษัตริย์ที่ ทรงปรีชาสามารถทุกพระองค์เลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับอยากเรียนถามท่านเลขานิดนึงนะครับก็วันนี้ เราได้กลับมาเพราะว่าวันนี้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยซึ่งวันนี้พวกเราคนไทยเนี่ยคุ้นเคยกันมาเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าบางครั้งเนี่ยพอเกิดวิกฤตอะไรก็ตามเนี่ยบางท่านเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นึกถึง ซึ่งถามว่าวันนี้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่พระองค์ท่านพระราชทานให้เนี่ย ช่วยให้ประเทศชาติเนี่ยรอดพ้นภัยได้ต่างๆนานาก็อยากเรียนถามท่านเลขานะครับว่าอยากให้ทวนนิดนึงนะครับว่าภาพรวมเนี่ยในโครงการพระราชดำริเนี่ยภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเพื่อจะฟื้นฟูให้ท่านผู้ชมได้ตระหนักมากขึ้นครับ
ครับขอบพระคุณนะแล้วก็ขอบพระคุณทาง รายการคิดเพื่อชาติ ที่ ให้โอกาส
ครับ
นะครับทาง โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ย ได้มีโอกาสได้มา ร่วม เรียกว่ามีส่วนร่วมในการ แก้ไข
ครับ
นะครับอธิบายนะครับแก้ไขโดยใช้แนวทางตามแนวพระราชดำริ
ครับ
นะครับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ครับ
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
ครับ
เอ่อ เรื่องของ โครงการอันเนื่องมาจากพระดำริกับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เป็นเอ่อเรื่อง สำคัญแล้วก็ มีอยู่ สองส่วนแยกกัน
ครับ
นะครับ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
ครับก็เริ่มมา สามสิบกว่าปีแล้วเกือบสี่สิบปีแล้ว
อืม ครับ
นะครับ ที่สำนักงานกปร.กับหน่วยราชการหรือแม้กระทั่ง เครือข่ายมูลนิธิต่างๆที่ร่วมกันสนองพระราชดำริ
ครับ
โดยมากก็เป็น งานในเรื่องของการพัฒนาใน สาขาการพัฒนาต่างๆโดยมากก็จะเป็นเรื่องที่มุ่งเน้นในท้องถิ่นทุรกันดาร
ครับ อือฮึ
นะครับ หรือไม่ก็ในเป็นเรื่องที่ในอดีต หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว
ครับ
ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงงานเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเอ่อเรื่องของท้องถิ่นทุรกันดาร
ครับ
โดยหลักก็จะมีบนพื้นฐานของเรื่องของ การศึกษา
ครับ
การสาธารณสุข
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันเรื่องโควิดนี้ครับ
ครับในวิกฤตนี้ครับ
ครับวิกฤตนี้ แล้วก็เรื่องของภาคการเกษตร
ครับ
ซึ่งภาคการเกษตรเนี่ย ก็คงทราบอยู่ว่า พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย มากกว่าร้อยละห้าสิบเนี่ยก็อยู่ในภาคเกษตรกรรม
อ่าฮะ ถือว่าเป็นเป็น
นะครับถือว่าเป็นกำลังหลัก
กำลังหลัก
ในการในการพัฒนาประเทศเพราะนั้นโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆเนี่ยตั้งแต่เรามีส่วนร่วมแล้วก็รวบรวมแล้วก็ได้ดำเนินการเนี่ยกับหน่วยราชการต่างๆแล้วเนี่ย ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรนะครับ
ครับ
สำหรับส่วนที่สองเนี่ยคือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะครับซึ่งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็เป็นการที่จะ น้อมนำแล้วก็ สรุปประมวล แนวพระราชดำริที่พระองค์ท่านได้ทรงงาน
ครับ
พระองค์ท่านได้ทรงทดลองด้วยพระองค์ท่านเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ประกอบกับ บทเรียนหรือประสบการณ์ต่างๆของโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ย
ครับ
ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์
ครับ
ก็เขียนรวบรวม ขึ้นมาแล้วก็ ทรงมีพระราชวินิจฉัย
ครับ
แล้วก็เห็นชอบในหลักสำคัญสำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ให้นำมาเผยแพร่
ครับ
กับพี่น้องประชาชน
ครับ
การเผยแพร่ ในระยะ เริ่มต้นที่เราใช้คำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็เป็นเรื่องช่วงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ในวิกฤต
นะครับใน
ในวิกฤตการเงินนะครับหรือที่
ที่ ครับในเรื่องวิกฤต ที่เรียกว่าต้มยำกุ้งฟองสบู่แตกอะไรพวกนี้นะครับ
ต้มยำกุ้งครับ ครับ ครับ
ในหลายๆส่วนดังนั้นก็ มี ท่านผู้ทรงคุณวุฒิผู้รู้ต่างๆเนี่ยก็ได้รวบรวม สาระสำคัญของ แนวทางตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยกราบบังคมทูลถวาย
ครับ
ขึ้นไปท่านก็ทรงเห็นชอบนะครับ
ครับ
โดยหลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยกับโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยเป็นสองส่วนแต่เชื่อมโยงยึด
อืม
กันตลอด
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรหรือการขับเคลื่อนในเรื่องอื่นๆนะครับ
แม้แต่สาธารณสุขหรือการศึกษาก็ตาม
ใช่ครับ ในในในเรื่องของ ความ พอเพียงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันก็จะมี หัวใจใจความอยู่ สองสาม เรื่อง
ครับ
เรื่องความพอประมาณ
ครับ
นะครับคือทำอะไรให้ อยู่ในทางสายกลาง
ครับ
ไม่มากไป
ครับ
ไม่น้อยไปไม่สุดโต่ง
ครับ
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของความมีเหตุผล
ครับ
คือจะต้องรู้จัก วิเคราะห์ อะไรคือเหตุ
ครับ
อะไรคือเป็นผล
ครับ
นะครับในหลายๆเรื่อง
ครับ
นะครับ เ, เพื่อที่จะไม่กระทำการในสิ่งที่ล่อแหลมกับ สิ่งที่อาจจะ ทำให้เกิดผลเสียหายตามขึ้นมาได้
ครับ
ก็เป็นเหตุเป็นผล อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่จะต้องมีภูมิคุ้มกัน
ครับ
ภูมิคุ้มกันนี่ก็จะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรู้
ครับ
ความรอบคอบ การหาประสบการณ์ การเอ่อเรียกว่าเอ่อมีความรู้ที่ก้าวไกลด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น หัวใหญ่ใจความของเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แต่อย่างไรก็ตามก็มีรายละเอียดแนวทางอื่นๆมา เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสังคมไทย
ครับ
เรื่องวัฒนธรรม
ครับ
เรื่องท้องถิ่น เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
เรื่องการโอบอ้อมอารีต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น ตัวสาระสำคัญของเรื่องที่เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ย ในโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งมี จำนวนนับพันโครงการ
ครับ
นะครับ เราก็ใช้พื้นฐานตรงนี้ในการขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยราชการต่างๆแล้วก็จากวิกฤต
อืม ครับ
ภาวะเศรษฐกิจหรือวิกฤตต่างๆของประเทศเนี่ย ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็ได้รับการน้อมนำได้รับการนำมาให้พี่น้องประชาชนได้ได้รับทราบและนำไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องตลอดมา
ครับ ครับ ท่านเลขาครับ ก่อนที่เราจะยกตัวอย่างเข้ามาถึงเมื่อเมื่อสักครู่ที่ท่านเลขาได้ได้ได้พูดให้ฟังนะครับว่าตอนเราเกิดไครซิสวิกฤตกันทางด้านการเงินใน
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือพวกเรารู้กันในวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ คือวันนี้เองเนี่ย หลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยวันนี้ที่ท่านเลขาได้กล่าวมานะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าวันนี้ทุกอย่างเนี่ยมีหลักมีเหตุมีผล แล้วก็ พวกเราชาวไทยนะครับได้น้อมนำนะครับน้อมรับที่นำ หลักการของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาร่วมปฏิบัติ เราก็แก้ไขวิกฤตได้ นี่เรามาถึงตอนวิกฤต การเงินใน สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งเราเรียกกันต้มยำกุ้ง ตอนนั้นนะครับ พวกเราเนี่ยได้นำหลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาแก้ไขในวิกฤตนั้น
ครับ
ครับ ตอนนั้นรู้สึกมันแก้ไขยังไงบ้างครับ ขอขอเป็นสังเขปหรือเป็นรายละเอียดนิดนึงครับ
ครับ ครับคือณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เมื่อมีวิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับ เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้ ได้ รับ หลังจากที่ มีการเผยแพร่
ครับ
ให้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบ
ครับ
นะครับเนื้อหาสาระใจความสำคัญเนี่ย ประเด็นที่เราเริ่มในภาคส่วนของของการแก้ไขเศรษฐกิจเนี่ยคือเราพยายามจะ หาตัวอย่างรูปแบบ
ครับ
ต่างๆนะครับในทุกๆสาขา นะครับ
ครับ
เกิดการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเกษตรไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น ภาคครัวเรือนการผลิตต่างๆนะครับอันนี้มาดูว่ามีตัวอย่างหรือรูปแบบอย่างไรที่
ครับ
สอดคล้อง
ครับ
กับแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้าง
ครับ
ทั้งนี้เพื่อที่จะนำมาเรียบเรียง นำมาทำเป็นแนวทางหรือเป็น เอ่อเอ่อเรียกว่า เป็นข้อข้อสรุปแนวทางเพื่อในทำในการปฏิบัติต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่ง ก็ เราทำกันในภาคประชาชนภาคหน่วยราชการ ภาคองค์กร อุตสาหกรรมทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก
ขนาดเล็ก ครับ
นะครับก็มีตัวอย่างนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อมีตัวอย่างต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของ หลักเกณฑ์หรือตัวตัวตัวชี้วัด
ครับ
นะว่าพวกนี้ได้สามารถดำเนินการได้ประสบความสำเร็จหรือแก้ไขปัญหาได้อย่างไร
ครับ
หลังจากนั้น พวกตัวอย่างต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
ก็มาพัฒนาขึ้นเป็น เหมือนเป็นตัวอย่างหรือศูนย์เรียนรู้
ครับ
เพื่อที่จะเผยแพร่ต่อไป ซึ่งในส่วนของราชการเองนะครับก็มีหลายๆภาคส่วนนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่าง
ครับ
ถ้าในระดับนโยบาย
ครับ
นะครับ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับ
นะสภาพัฒน์สสช
เอ่อ หรือเรียกว่าสภาพัฒน์นะครับ
นะครับท่านก็ได้กรุณานำเรื่องแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ครับ
เข้าไปในระบุไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
อืม
นะครับตั้งแต่ฉบับที่เก้าเป็นต้นมา
ครับ
เอ่อ เมื่อเป็นในระดับนโยบายแล้วเนี่ยในกระทรวงทบวงกรมหรือหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องต่างๆก็ได้นำแนวทางต่างๆเหล่านี้ไปแปลงสู่โครงการแผนงานในทางปฏิบัติ
ครับ ให้เหมาะสมกับองค์กรตัวเองครับ
ใช่ครับใช่ครับเอ่อเช่นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
นะครับก็มีการ ทำจัดการฝึกอบรมในภาคการเกษตร
ครับ
นะครับ ทำ ศูนย์เรียนรู้ให้กับประชาชน ธนาคาร เพื่อ การเกษตรสหกรณ์การเกษตรธกสเนี่ยก็ได้จัดทำหลักสูตรการฝึกอบรมได้ มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมเพื่อให้พี่น้องประชาชนทำ บัญชีครัวเรือน นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ดูเรื่องเอ่อการลงทุนที่เหมาะสมไม่ให้เป็นภาระอะไรมากกับสมาชิกของธนาคาร
ครับ
กระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับก็ได้ออกเอ่อมาตรฐานการอุตสาหกรรมที่สอดคล้องกับแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เช่นเรื่องของการประหยัดพลังงาน
เออ ครับ
การทำอะไรที่ไม่ต้องเอ่อเอ่อเสียหายกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ทางกระทรวงมหาดไทย ก็ไปจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ในชุมชน
ครับ ครับ
ตามหมู่บ้านตามตำบลต่างๆโครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริของสำนักงานกปรเอง
ครับ ครับ
นะครับผ่านทาง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริหกแห่งนะครับที่กระจายอยู่ทุกภาคของประเทศเนี่ย
ดำริครับ ครับ
เราก็เป็นเหมือน ศูนย์ฝึกอบรมให้ความรู้ แล้วก็ บางครั้งเราก็ มีหลักสูตรในการที่จะออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็สร้าง
ครับ
ศูนย์เรียนรู้สร้างอาชีพ
อาชีพ ครับ
สร้างศูนย์เรียนรู้ให้ให้กระจายอยู่ในพื้นที่ที่สามารถที่จะไปดำเนินการได้ปัจจุบัน
คือมีทุกภาคส่วนเลยในประเทศไทย
ครับครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งเป็นการสร้างเครือข่ายสร้างองค์ความรู้แล้วก็ไปขยายผล
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง มาถึงปัจจุบันก็มีตัวอย่าง
ครับ
หลายหลาย หลายๆตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับซึ่งในในทั้งภาคเกษตรทั้งภาคอุตสาหกรรมครัวเรือน
ครับ
บนพื้นฐานของทำไงให้เขา ยั่งยืน
ครับ
แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้
ภายใต้หลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
นะครับ ใช่ครับ ซึ่งก็ใช้เวลาในการพัฒนาในการ ให้เกิดวิวัฒนาการ
ครับ
ให้ให้พึ่งพาตัวเองได้ตลอดมา
ครับ
ครับ
ก็ด้วยด้วยหลักของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยอย่างที่ท่านเลขาได้พูดถึงนะครับพอเราเกิดเรื่อง crisis ตอนปี สี่สิบ หรือ Economic Crisis ตรงนี้ที่ว่าหรือพวกเรารู้จักกันในนามต้มยำกุ้งนะครับ ซึ่งเราก็ผ่านวิกฤตนั้นมาได้ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะของประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ ซึ่งอย่างเมื่อสักครู่ได้กล่าวอยู่แล้วว่าพวกเราชาวไทย ถือว่าเป็นคนที่โชคดีสุดในโลกนะครับ ที่เรา มีพระมหากษัตริย์ ที่พระองค์ทุกพระองค์นะครับ มีส่งความปรีชาสามารถนะครับนะครับ และเราก็ได้มีหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งก็ได้มีการกล่าวขานกันทั่วโลกด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับ เราเกิดวิกฤต Covid สิบเก้า เนี่ย วันนี้เองเนี่ยที่ผ่านมาต้องกราบเรียนท่านเลขานะครับว่า หลายองค์กรทุกภาคส่วนนะครับ หรือแม้กระทั่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ตาม ก็ได้มีการพูดถึงนะครับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมานะครับ ทุกคนก็ อยากน้อมรับเข้ามาว่าวันนี้ในวิกฤตเนี้ย เราฝ่าฟันไปด้วยกันได้อย่างปลอดภัยแน่ๆนะครับ ถ้าทุกคนมีระเบียบวินัย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะช่วยแก้ไขนะครับผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจากวิกฤตนี้นะครับ อยากจะเรียนถามท่านเลขานิดนึงครับว่าวันนี้วิกฤต Covid สิบเก้า เนี่ย เราจะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาใช้อย่างไรได้นะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของวิกฤตการแพร่ระบาดในครั้งนี้ครับ
ครับขอบคุณนะก่อนที่จะไปถึงว่าเราจะใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาในวิกฤตครั้งนี้เนี่ยผมขออนุญาต เรียนเอ่อเอ่ออันหนึ่ง เรื่องเมื่อกี้ท่านได้ถามได้พูดเกริ่นขึ้นมาเรื่อง เอ่อพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
ของสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
นะครับเอ่อ ในเรื่องของโลกาภิวัตน์
ครับ
เอ่อเรื่องวิกฤต ไวรัส โคโรนาโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครับ
ก็เป็น หนึ่งในโลกาภิวัตน์ในทางลบนะครับ
ก็แพร่กระจายทั่วโลกเลยอะครับ
นะครับนะครับอันนี้อันหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าเมืองไทยเนี่ย เราโชคดีอย่างเช่นที่ได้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 กล่าวมานะครับถ้าย้อนไปถึงในอดีต
ครับ
เนี่ย หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณมีคุณูปการ
ครับ
กับประเทศเราเป็นอย่างมาก
ครับ
โดยเฉพาะถ้าพูดถึงในเชิงของ การแพทย์การสาธารณสุข
ครับ ครับ
นะครับ สมเด็จ พระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมบรมราชชนก
ครับ
นะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับสมเด็จพระอายิกา
ครับ
ธิราชของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบปัจจุบันนี้
ครับ
นะสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จย่า
ครับ
นะครับตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ได้พระราชทาน เรียกว่าพระราชดำริหรือ แนวทางสำหรับพื้นฐานของการแพทย์การพยาบาล
ครับ ครับ
ของสาธารณสุขเมืองไทยเป็นอย่างดี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์การพยาบาล โรงพยาบาลโรงเรียน
ครับ
นักเรียน บุคลากรทางการแพทย์
ครับ
ทุนการศึกษา
ครับ
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่สังคมคนไทยประชาชนคนไทยประเทศไทยได้รับเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
ในช่วงวิกฤต โควิด สิบเก้า เนี่ย ไม่ใช่ว่าเมืองไทยไม่เคยเจอโรคระบาดแบบนี้
ครับ
นะครับในอดีตที่ผ่านมาเราก็เคยเจอโรคระบาด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น วัณโรค
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอหิวาตกโรค
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โรคเรื้อน
ครับอืม
นะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ย แนวทางในการพัฒนาความช่วยเหลือเรื่องการแพทย์การสาธารณสุขต่างๆเนี่ยก็นำมาซึ่งรากฐานที่ มั่นคงของการแพทย์การสาธารณสุขเมืองไทย
อย่างที่ว่าคือพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีการปูพื้นฐานเรื่องของสาธารณสุขให้อยู่แล้วครับ
ใช่ครับเพราะว่าเมืองไทยเราสมัยก่อนเราก็ค่อนข้างที่จะด้อยโอกาส
ครับ
ในเรื่องพวกนี้นะครับเอ่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จนมาถึงในวิกฤต โควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็เป็นที่ชื่นชม
ครับ
หรืออิจฉาได้ซ้ำจากนานาประเทศว่าทำไมสาธารณสุขเมืองไทยการแพทย์เมืองไทยเนี่ยเราถึง ได้มีการแก้ไขปรับตัวในสถานการณ์นี้ได้ดีมากกว่าประเทศที่เรา
ครับ
ถือว่าเขาพัฒนาไปมากกว่าเรา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่อง วิกฤต โควิด สิบเก้า เนี่ยในการน้อมนำแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเนี่ย <coughs> อย่างหนึ่ง <coughs> ต้อง ยอมรับก่อนว่าทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบหมด
ครับ
นะครับทั้ง ภาคการเกษตรภาคการอุตสาหกรรมภาคการจ้างงานทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศ มาตรการต่างๆที่ภาครัฐ ได้ดำเนินการ
ครับ
ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ ทุกคนเนี่ย ก็ควรจะ ดำเนินการ
ครับ
ได้ตาม
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่อาจจะต้อง ว่างงาน กลับไปท้องถิ่นกลับไปภูมิลำเนา นะครับหรือขาดรายได้นะครับต่างๆพวกนี้เนี่ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ เราสามารถที่จะนำ แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นทางเลือกนะที่สำคัญในการแก้ไขปัญหา
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
เรียนท่านเลขาครับก็
ครับ
วันนี้เองนะครับเนื่องจากว่ารายการเราเวลาไม่พอนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับท่านเลขาก็มาให้ความรู้นะครับก่อนที่เราจะนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนำมาใช้ในวิกฤตนี้ได้อย่างไรซึ่งวัน ท่านผู้ชมก็ต้องติดตามในตอนต่อไปนะครับซึ่งวันนี้หลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่พวกเราได้รับพระราชทานมานะครับถือว่าเป็น เป็น คนที่ดีโชคดีที่สุดในโลกนะครับชาวไทยจะโชคดีที่สุดในโลกนะครับซึ่ง หลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาแก้ได้ทุกวิกฤตอย่างที่ท่านเลขาได้ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับว่าการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยในประเทศไทยมันก็มีมาตั้งนานละมีหลายโรคมีอะไรคือไม่ได้แต่ประเทศไทยมันทั่วโลกอะครับ
ครับการแพทย์การสาธารณสุขเราดี
ครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยในแง่ของสาธารณสุขเราถือว่าอยู่ระดับท็อป สิบ ของโลกนะครับแต่ การที่เราเดินทางมาได้ถึงจุดนี้นะครับท่านเลขาครับเราขออนุญาตจะเรียนนิดนึงนะครับว่าเราเองเนี่ยเพราะมีพระมหากษัตริย์นะครับผู้มีทรงพระปรีชาสามารถนะครับซึ่งได้กำกับดูแลเรื่องของสาธารณสุขมาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งทุกท่านนะครับก็ต้องติดตามนะครับ การร่วมฝ่าวิกฤต Covid19 ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในตอนต่อไปได้นะครับซึ่งตอนต่อไปเนี่ยจะเข้าถึง การเข้ามาในวิกฤตนี้นะครับเราจะนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ได้อย่างไรนะครับวันนี้รายการคิดเพื่อชาตินะครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่านเลขานะครับคุณดนุชา สินธวานนท์นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะครับครับ ท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตามรายการดีๆมีสาระแบบนี้นะได้นะครับทางสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น วันนี้กับผมชัยยันต์เจริญโชคทวีและก็ คุณดนุชาสิน สินธวรานนท์นะครับขออภัยนะครับขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ